ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา ระเบิดความมันกันหน่อยนะ คันนี้ คันทองจากที่ทำเสร็จนะเดี๋ยววันนี้จะมาวิ่งกัน สถานที่วิ่งวันนี้ก็ไม่ต้องวิ่งไปไกลไหนแล้วก็คือจะวิ่งอยู่ที่บ้านนี่แหละ พอดีเพิ่งจะเคลียร์หน้าบ้าน ใหม่มันก็เลยฟ้างเพื่อแล้วก็มันก็สามารถ drift ได้นะประมาณหนึ่งอาจจะไม่สุดแต่ก็ drift ได้เดี๋ยวดูกันดีกว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรถเด็กที่เราตั้งท่าไว้นะ ลายยางที่เตรียมเตรียมไว้ นี่เลย เดี๋ยวนี้ตอนนี้รถมันจอดบังไว้หน่อยนะเดี๋ยวพอเอารถออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโล่งเลยในนี้ด้วยจะวิ่งในนี้เลย นี่ที่เคลียร์ออกไป ยังทำไม่เสร็จครับพอดีเพิ่งเพิ่งต่อเติม เนี่ยมันก็จะได้เนื้อที่ที่เนี้ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปมุมสูงให้ดูว่ามันกว้างแค่ไหนนะฮะ มัน drift ได้ประมาณนึงเพราะว่าผมเอารถเด็ก drift drift ดูแล้ว test แล้วถือว่า drift ได้นะ นี่คันนี้ drift แล้ว สนุกสนุก ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไล่น้ำมันเบรกก่อน เพราะว่าเบรกหน้ายังไม่ได้ไล่ครับ นี่ บอกเลยลั่นแน่นอนเดี๋ยวจะใส่เป็นล้อ drift นะฮะ ใส่ล้อ drift ลื่นหน่อย ต้องใช้เป็นล้อค่อนข้างลื่นเลย เพราะว่าจีสติงที่ทำไว้ที่ลองไว้เนี่ยมันเหมาะกับ มันเหมาะกับวิ่งวิ่งไกลๆวิ่งแรงๆนะผมว่าในพื้นที่นี้ไม่เหมาะ แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวก็อาจจะลองดูเหมือนกันว่าไหวไหมถ้าไหวก็ ก็ใช้ล้อจีสติงถ้าไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนเป็นล้อลื่นแบบนี้เลย ยังไงก็ลื่นไว้ก่อนเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัด ก็เดี๋ยว มาไล่เบรกแล้วก็ ลองวิ่งลอง test กันดูจัดลายสนาม รอแป๊บนึงสักครู่มันแน่นอนผมว่านะ นี่เลย พอเอารถออกแล้วพื้นที่ที่ได้มา อืมว่างไหม ฮะ นี่ก็จะเป็นลายสนามที่ผมวางไว้นะครับนี่นะ ประมาณนี้เลย มันต้องใช้โค้งที่ค่อนข้างใหญ่เพราะรถมันยาวมันไม่เหมือนรถเล็กนะฮะ ก็จะวิ่งแบบว่าไปปาดปาดไปนู่นนะเข้าซอยนู้นออกมา แล้วก็สาดสาดมานี่นิดนึงโยก ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามัน มันค่อนข้างจะจำกัดนะก็เลยเดี๋ยว วิ่งไปปรับไปอันนี้ผมก็วิ่งเทสปรับไปประมาณนึง ไปเดี๋ยวเราจะ drift กันจริงๆแล้วนะ จากที่ลองซ้อมเมื่อกี้แล้วพอได้เลย จริงแล้วตัวนี้พร้อมกว่าดูนี่นะ ต้องรัดตะกร้อไว้ก่อนงับ ชนผม drift ไม่ได้เลยนะ อ่ะไป เดี๋ยวเปลี่ยนล้อไหมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น พี พี ตีซิงนี่ป่ะเพราะตรงนู้นมันเริ่มค่อนข้างจะเริ่มแล้วหลุดแท็กตลอดเลยชนตลอดเลย นี่เลย G Sting บอกเลยอันเนี้ยมาแน่นอนเอียกอักเอียกอักอะ ไปไปลองกันอีกรอบนึง โอ้โหบอกเลยว่าโคตรมันอ่ะแล้วคุมง่ายมากนะเพราะว่าแบบมันไม่ลื่นเกินไปไม่จิกเกินไปนี่ดูสิเลือด นี่ แล้วคิดดูแล้วคิดดูถ้าไม่ครอบปากมันจะขนาดไหน โอ้โหบอกเลยว่ามันแรงเครื่องมันเนี่ยนะของสิบสามแรงนะจริงๆยังไม่จำเป็นต้องขบูแต่งท่อแต่งก็ได้นะแค่เดิมๆอ่ะก็แรงแล้วแล้วพอมาใส่คบู แต่งท่อแต่งมันก็กดรอบขึ้นอีกมันก็แบบโอ้โหแรงมหาศาลนะมันก็ มันก็จะขับสนุกขึ้นอีก แล้วก็ยางนะ สบายเลยเนี่ยปั่นสบายสบายเลยเนี่ย บอกเลยว่าสนุกจริง รุ่นใหญ่ต้องจัดนะต้องโดนนะ เดิมๆก็มันแล้วไม่จำเป็นต้องโมดิฟายอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เรามาขี่กัน ตัวท็อป ทองคันนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะขี่คันนี้นี่ คันม่วงรถเด็ก รถเด็ก อ่า แล้วเดี๋ยวรถเด็กเสร็จ ไปพอร์ตปอร์เช่ต่อที่เราทำรถดริฟนะอยู่ข้างในเดี๋ยวรอ
ส่งมาเนาะ
รอคลิปต่อไปดีกว่าทีละคลิปทีละอันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะไม่สนุก <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ นี่ดู
เลยจุดแล้ว
อืมลิ้นน่าจะแค่ขบฟันเฉยๆเป็นธรรมดาครับ
ฟันก็ไม่แหลม
เออ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสิ ไปเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้ารถเด็กไปครับ